วิชาภาษาไทย เรื่อง สระอี
คำอีมีมากมายมีมีดีปีตีสี่สระอีนี่นะ สนุกนักนะลอยไปลอยมา ดูดูดูคำอี ดูดูดูคำอีสระอีอยู่ที่ไหนปอปลาต่อเต่าอยู่ล่างสระอี ปีตีมีสระอี ปีตีมีสระอี ฟังนี่สิสระอีเสียงยาว
ฟังนี่สิสระอีเสียงยาว
อ่ะนอกจากคำนี้มันจะมีคำอะไรอีกคะ จีนสระอีไหมคะสระอี แล้วคำว่าอะไรอีก ปีน อะไรอีก ฉีก อะไรอีกคะ ปีก โอ้โห เก่งมากเลยนะทีจำได้อ่ะแล้วทีนี้นักเรียนคิดว่าสระอีมันอยู่ตรงไหน ข้างบนอะไรคะพยัญชนะ เป็นเสียงสั้นหรือเสียงยาว เสียงยาว อันนี้ล่ะ
ภาษี
ทาสี
สี่ตัว
อะไรนะ
สี่
สี่ตัว เกมนี้จะเป็นเกมที่มีคำที่ประกอบด้วยสระอี ชื่อเกมว่า อ่านเก่งเร่งหยิบ เรียนรู้ไหมกติกามีอะไร มีใครเล่นบ้าง มีกลุ่มละ สี่คน สามคนคือผู้เล่น อีกหนึ่งคนคือกรรมการ ตัดสินแพ้ชนะ กรรมการจะบอกคำแต่ละคำว่าให้หยิบอะไร ผู้เล่นก็หยิบปุ๊บ ได้เยอะกว่าคนนั้นจะเป็นอะไร เป็นผู้ชนะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว เร่งหยิบ
อ่านเก่งเย่งหยิบ ตีกา ตอ ตีกอ ตีจี ตีกอกา อาลีกอ นี่ไง